สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่ารัฐบาลของลาวนั้นกำลังดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาเงินกีบที่อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องและอัตราเงินเฟ้อซึ่งพุ่งสูงขึ้นและยังคงอยู่เนื่องจากลาวยังไม่สามารถฟื้นตัวจากผลกระทบของการระบาดโรคโควิด -19 ทางด้านสุริลักษณ์ธรรมวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานคุ้มครองระบบชำระเงินของลาวกล่าวว่าธนาคารแห่งลาวหรือว่า BOL กำลังร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆรวมถึงภาคการท่องเที่ยวเหมืองแร่และการเกษตรเพื่อกระตุ้นการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศและดึงดูดรายได้จากสกุลเงินต่างประเทศให้มากขึ้น ขณะที่มีความท้าทายทางการเงินของลาวมีผลมาจากทั้งปัจจัยภายนอกอาทิการเปลี่ยนแปลงในนโยบายการเงินของเศรษฐกิจขนาดใหญ่เช่นสหรัฐแคนาดาและยุโรปและปัจจัยภายในได้แก่ความต้องการสกุลเงินต่างประเทศเป็นจำนวนมากในภาคการนำเข้าและการบริการตลอดจนการชำระหนี้ต่างประเทศซึ่งทั้งหมดเป็นผลมาจากการขาดดุลการค้าอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ธนาคารกลางปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ระยะสั้นจากร้อยละ 7.5 เป็นร้อยละ 8.5 ต่อปีเมื่อต้นเดือนมีนาคม 2567 และต่อมาได้ปรับเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 10 ต่อปีเมื่อต้นเดือนมิถุนายน 2567 อย่างไรก็ตามอัตราเงินเฟ้อในลาวยังคงสูงขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายน 2567 นั้นโดยอยู่ที่ร้อยละ 26.2 เพิ่มขึ้นจากร้อยละ 25.8 เมื่อเดือนพฤษภาคม 2567 ซึ่งถือเป็นอัตราสูงสุดในรอบปีจนถึงขณะนี้รวมไปถึงดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปที่เพิ่มขึ้นจากร้อยละ 229.28 ในเดือนพฤษภาคมมาเป็นร้อยละ 234.54 เมื่อเดือนมิถุนายน 2567 ในแง่ของอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบมีมูลค่าลดลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินต่างประเทศหลักโดยเฉพาะดอลลาร์สหรัฐหยวนจีนและบาทไทยธนาคารกลางและธนาคารพาณิชย์ของลาวขายเงินดอลลาร์สหรัฐในราคาสูงกว่า 22,000 กีบหรือว่าราวๆ 35.34 บาทเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนกับเงินบาทอยู่ที่มากกว่า 600 กีบราว 0.96 บาทด้านธนาคารพาณิชย์ขายเงินบาทในราคา 700 กีบต่อบาทหรือว่าราว 1.12 บาทขณะเดียวกันมีรายงานว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่ไม่เป็นทางการหรืออัตราแลกเปลี่ยนเงามีอัตราสูงกว่ามากการอ่อนค่าอย่างรวดเร็วของเงินกีบลาวเพิ่มขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคม 2563 ซึ่งตรงกับช่วงเวลาที่ลาวเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้เงินกีบมีมูลค่าเกือบ 3 เท่าเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐและ 2 เท่าเมื่อเทียบกับเงินบาทไทยซึ่งในขณะนั้นธนาคารท้องถิ่นขายเงินดอลลาร์สหรัฐในราคา 8,868 กีบหรือว่าราว 14 บาท 24 สตางค์และขายเงินบาทไทยในราคา 300 กีบหรือว่า 48 สตางค์เพื่อรับมือกับการผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนรัฐบาลลาวนั้นจะยังคงปิดร้านแลกเปลี่ยนเงินตราผิดกฎหมายในท้องถิ่นต่อไป ขณะที่ธุรกิจและร้านอาหารบางแห่งในจังหวัดต่างๆและนครเวียงจันทร์เริ่มรับเฉพาะเงินกีบสำหรับการทำธุรกรรมเพื่อเพิ่มการใช้เงินกีบในลาวและทำให้ค่าเงินมีเสถียรภาพด้านรัฐบาลลาวจัดตั้งคณะทำงานพิเศษซึ่งนำโดยนายก้องแก้วชัยสงครามประธานสถาบันสังคมศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ลาวเพื่อทำหน้าที่วิเคราะห์สาเหตุของเงินเฟ้อและราคาสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้นรวมไปถึงการเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆเพื่อรวบรวมข้อมูลที่ถูกต้องและนำเสนอผลการวิจัยต่อรัฐบาลเป็นประจำในการประชุมคณะรัฐมนตรีลาวเมื่อไม่นานมานี้นายทองลุนศรีสุลิตประธานประเทศลาวสั่งให้รัฐบาลดำเนินการเพื่อควบคุมเงินเฟ้อและหยุดการอ่อนค่าของเงินกีบทันทีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการรับมือกับความท้าทายทางการเงินของประเทศซึ่ง BOL ให้คำมั่นว่าจะมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาผ่านการปรับปรุงนโยบายทั้งนี้ธนาคารเรียกร้องให้มีการส่งเสริมสินค้าที่ผลิตในประเทศเพื่อลดการนำเข้าที่ไม่จำเป็นและช่วยให้ค่าเงินกีบกลับมามีเสถียรภาพนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internewsติดตามนำมาเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ